สวัสดีค่ะป้าเขียวบอนสีนะคะ วันนี้ป้าเขียวบอนสีมาทำไร ยามเช้านะคะ วันนี้มากับอากาศหนาวๆเย็นๆนะคะ บ้านลูกค้ามีบ้านใครหนาวมั่งคะช่วงนี้ อ่าบ้านป้าเขียวหนาวอยู่นะคะ วันนี้ เดี๋ยวมาทำไรกันแต่เช้าเลยค่ะ วันนี้ รับลมหนาวช่วงปีใหม่นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะ เจ็ดสิบบาทนางกิรินีค่ะ นางกิรินีนะคะ เอ้ยนางวิชุดาค่ะวันนี้เพี้ยนมาแต่เช้าเลยอ่านางวิชุดานะคะเจ็ดสิบบาทแล้วอันนี้พิษณุโลกค่ะกัดสีมาแล้วนะคะแต่อันนี้มีสองต้นประมาณนี้นะคะเจ็ดสิบบาท อันนี้ท้าวพันตาพญาพันวังนะคะ อันนี้ อืมพระโมคคัลลาหรือพิกุลทองนะคะ อันนี้ดาวเหนือค่ะ เจ็ดสิบบาทนะคะ อ่าอันนี้นาง รากสดเทวีแผงแดงนะคะ ม่วงมงคลค่ะม่วงมงคลไม่เดี๋ยวนี้หาไม่ค่อยได้แล้วนะคะไม้เก่าๆสำหรับม่วงมงคลนะคะไม้รุ่นแรกๆนะคะ เจ็ดสิบบาทนะคะ และอันนี้ ชมจันทร์กับ อันนี้อัมพรค่ะ อัมพรกับชมจันทร์นะคะอยู่ในกระถางเดียวกันนะคะเจ็ดสิบบาทนะคะ แล้วก็มี อันนี้ อืมนพเก้าค่ะ แล้วก็ นางรากสดนะคะป้ายอันนี้นางรากสดป้ายนะคะเจ็ดสิบบาทแล้วก็อันนี้ ยอดมงกุฎนะคะเจ็ดสิบบาท อ่า อันนี้สวยๆเลยค่ะ อันนี้อยู่ที่ แปดสิบบาทนะคะ อันนี้แปดสิบบาทค่ะแล้วอ่า ศิลาหุ้มทองนะคะ อันนี้ก็ศิลาหุ้มทองค่ะ อ่าอันนี้ ม่วงมงคลนะคะมีสองต้นเนาะอยู่ตรงนี้ต้นหนึ่ง อ่าเบอร์โทรป้าเขียวนะคะใครจะแอดไลน์หรือว่าทักมาได้นะคะศูนย์แปดศูนย์ เก้าสี่ห้า เก้าแปดศูนย์สี่ค่ะค่าส่งอยู่ที่มาเหมาเจ็ดสิบบาทนะคะ อันนี้พี่เพกค่ะยังไม่กัดสีนะคะ อันนี้พระรามนะคะ ฟอร์มกอนะคะเจ็ดสิบบาทค่ะอันนี้ นาง อ่าป้าเขียวจะลืมอีกเนาะ ป้าเขียวลืมค่ะต้นนี้ มันเป็นนางสวาหะโอเค ลืมกันง่ายๆนะคะ อันนี้มาอยู่ที่ราคาเก้าสิบบาทนะคะฟอร์มกอไม้นกตู้นะคะ อันนี้ เก้าสิบบาททองสยามค่ะ ทองสยามมีสองหน้านะคะ นี่หน้าเขียวเหลืองกับ หน้าชมพูอมส้มนะคะ อยู่ที่เก้าสิบบาทนะอันนี้มาที่ราคาเก้าสิบบาท อันนี้มีสามกระถางนะคะฟอร์มใหญ่ๆเลยค่ะ นาง <laughs> อันนี้ ตอนเช้าสมองไม่ค่อย แล่นนะคะ อืม นะป้าเขียวลืมค่ะ นาลีบุรพา อันนี้กระถางที่หนึ่งนะคะฟอร์มใหญ่ๆทุกกระถางนะคะเก้าสิบบาทเองนะคะ ไซส์ใหญ่ๆนะคะอันนี้กระถางที่สองนะคะอันนี้กระถางที่สามค่ะ ป้าเขียวปล่อยให้ราคาเก้าสิบบาท ไม่ ไม้ใหญ่ๆเลยนะคะสวยๆนะคะอันนี้กระถางที่หนึ่งนะคะที่สองที่สามนะคะ แล้วอันนี้ก็เก้าสิบบาทนะคะไซส์ใหญ่ๆเลยค่ะ ม่านนางพิมพ์ เศรษฐีพันล้านค่ะ เศรษฐีพันล้านเก้าสิบบาทนะคะอันนี้ไม้หัวนะมีดอกมาแล้ว ช่วงนี้เขามีดอกแสดงว่ามีหัวนะคะเจ้าปอกแก้วค่ะเก้าสิบบาทนะคะ แล้วก็มีณเมืองนนท์นะคะไซส์ใหญ่ๆเลยค่ะเก้าสิบบาทนะคะ อันนี้ก็เก้าสิบบาทนะคะ เป็นไม้ อันนี้หนุมานค่ะ เป็นหนุมานนะคะมีสองกระถางนะคะ แล้วก็ พรหมฤาษีค่ะเก้าสิบบาท อันนี้มาดูลูกไม้สวยๆเลยค่ะเก้าสิบบาทนะคะลูกไม้ไก่นะ มีสองกระถางนะคะฟอร์มใหญ่นะคะไม้นกตู้มีดอกแล้วนะแสดงว่าไม้เขามีหัวแล้ว <coughs> ฟอร์มประมาณนี้เลยค่ะมีสองกระถางนะคะ กระถางนี้ก็ มีดอกแล้ว เก้าสิบบาทค่ะกัดสีมาแล้วนะคะ เดี๋ยวอันนี้เรามาดูไม้อื่นๆกันต่อนะคะเดี๋ยวป้าเขียวเดินไปอ๋อมีอโกนิมานิดหน่อยนะคะ เกล็ดมรกตนะคะ อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ มีสองต้นในกระถางก้อมก้อนนะคะวันนี้ป้าเขียว อันนี้ รวยลาบค่ะสีแดงสวยๆหวานๆอย่างนี้เลยนะคะหน้าหนาวนี่ไม้จะกัดสีสวยนะคะ ลัคกี้ค่ะเจ็ดสิบบาทนะคะทุกกระถาง อันนี้กำไลทอง ออร่าส้ม ลิปสติกชมพู สกายเวลเวทนะคะ อันนี้ก็ชมพูหวานหวานนะคะเจ็ดสิบบาทนะคะ ทองสยามค่ะ แล้วก็อันนี้ อัญมณีแดงนะคะ ช่วงนี้ไม้ยังไม่ค่อยฟอร์มสวยนะคะ อ่า อันนี้ร้อยสี่สิบบาทค่ะ สุขสมใจปองนะคะ มีกระถางเดียวนะคะ มีอย่างละกระถางนะคะ ไม้วันนี้ เบอร์เบิลมาค่ะ ด่างๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะเจ็ดสิบบาทค่ะ ฟอร์มใหญ่ๆเลยค่ะ เบอร์เบิลมาร์ อ่าวันนี้ <coughs> มีไม้หลากหลายนะคะ ป้าเขียวกำลังทำจำนวนนะคะ บางบางสายพันธุ์ วันนี้ก็พอมาปล่อยกัน พอ มีสีสันสำหรับการขายไม้วันนี้นะคะ โป๊ยเซียนค่ะ อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะโป๊ยเซียน สีชมพูนมเย็นค่ะ แล้วก็มีสีขาวนะคะ ฟอร์มแน่นๆอย่างนี้เลยค่ะเจ็ดสิบบาท ฟอร์มใหญ่นะคะ แล้วก็มี อันนี้ยังไม่ค่อยออกดอกแต่พุ่มใหญ่นะคะเจ็ดสิบบาทนะคะ แล้วก็ ฟอร์มนี้ค่ะ ยังมีไม้หลากหลายนะคะ แต่ว่าฟอร์มเขายังไม่สวยป้าเขียวก็เลยยังไม่ค่อยได้เอาออกสำหรับโป๊ยเซียนนะคะ แล้วก็มีฤาษีผสมค่ะ อันนี้อันนี้มีชื่อนะคะ ผีเสื้อมาเลยนะคะ มีสามถุงนะคะ อยู่ที่ ป้าเขียวใส่เป็นถุงดำไว้นะคะสี่สิบบาทนะคะ สำหรับฤาษีผสมนะคะ อันนี้ต้นแม่เขานะคะ ผีเสื้อ มาเลย อ่าแล้วก็มี อันนี้ก็ทาง ที่สองนะคะ พันที่สองนะคะ แล้วก็พันที่สามค่ะ อันนี้พันที่สี่กำลังกัดสีนะคะ พันนี้นะคะที่ห้านะคะ วันนี้มี มีมาแค่นี้นะคะ อ่าค่อยๆนำเสนอนะคะสำหรับฤาษีผสมนะคะป้าเขียวกำลัง จะเริ่มเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ขายนะคะ สำหรับใครที่ชอบฤาษีผสมนะคะ อ่าวันนี้ป้าเขียวก็ มีมาแบ่งปัน ไม้หลากหลายนะคะ ใครสนใจต้นไหนก็ทักถามป้าเขียวนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด ศูนย์ สี่ ค่ะ แอดไลน์มาได้นะคะ เบอร์นี้วันนี้ป้าเขียวก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านแค่นี้นะคะ